แถวนี้หอมจังเลย
อ๋อค่ะพอดีออร่าใช้มาดามฟินค่ะงี้ได้ปะคะ
คือจะแบ่งครึ่งหรือว่าอะไรฮะเนี่ย นี่นี่มาดามฟินได้เต็มๆโดยที่เขาไม่ได้ซื้อเลยนะเนี่ย
<chuckles> โอ้โหไม่ค่ะก็แบบว่าก็ตบตบให้ไงคะตบตบมุกให้อะไรเงี้ย
เฉินเขาพอดีเขามีซ้อมวันนี้สปอร์ตครับ
คุณพาโบขึ้นมาเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อเราต้องพูดเสียงแบบนี้ไหมคะ
บ้าจริงเอาเฟย
ดีฮะ
<chuckles>
เขาไปกันแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปจกปูน
เราอยู่สองคนตอนนี้ รักครั้งนี้มันสีชมพูจริงๆ
ในโชว์จกปูนหน่อยสิไป
ชะ
ฮะตอนนี้เหรอคะ
เอ้ยสภาจกได้ไหมอ่ะไม่ได้ใช่ไหม
จกได้ค่ะออโรร่าออกเวรอยู่
โชว์หน่อยสิ
ชมไม่ได้ออโรร่าไม่รู้จุดปูนเลยนี่คุณพาโบรู้หรือเปล่าคะออโรร่าให้ชมขับอะ
อยากเห็นขับ อยากอยากเห็นขับหนีตำรวจอ่ะ
โอ้ออโรร่าขับรถไม่เก่งค่ะแต่ว่า
ลองดูลองดูลองดู
อ๋อคุณพาโบอยากไปจกปูนด้วยเหรอ
ใช่
ตรงไหนมีปูนนะคะคุณพาโบบอกได้ไหม
เดี๋ยวเอ้ยแป๊บนึงนะอื
น่าจะตามตึกค่ะเดี๋ยวออโรร่าลองขึ้นตึกดู
ม ไปตรงสอนอก็มี
โอ้ยสอนอมันใกล้ไปอะใกล้แบบว่าใกล้ตำรวจไปต้องตึกไหนวะ
คันนี้คือ จี ที บี ป่ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่
คันไหนแรงกว่ากันระหว่าง จี ที บี กับฟูเรีย
อืม จี ทีบี
หรือว่าพอกัน
แรงปลายค่ะปลายแรงกว่าถ้าแบบขับนอกเมืองก็คือ
อ๋อ
จี ที บี แซงฟูเรียแต่ฟูเรียขับในเมืองดีกว่าค่ะถ้าถ้าคุณพาโบแบบเน้นเล่นในเมืองก็ฟูเรียค่ะดีแล้วไม่รู้ว่าจะมีปูนเหลือให้จกไหมนะคะไปหมูเหรอ
เพิ่งเข้ามา
ลองดูค่ะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ามันจะมีตำรวจหรือเปล่าคะคุณพาโบไม่จกเหรอ อืมไม่มีตำรวจ
เอายัง รอแป๊บนึงสิ
แต่เย็นรอแป๊บนึงก่อน ถ้าเกม
เมื่อก่อนอยู่แก๊งอะไรนะฮะ
อยู่แดงเจเลียสค่ะเป็นหัวหน้า
โหดจัง
<chuckles> ผมไม่โหดหรอกค่ะ
แล้วไปตีกับคนอื่นบ้างไหม
ตีค่ะตี
ผมมันต่อยสู้ใครไม่ได้เลยอะ
มันต้องฝึกค่ะก่อนเมื่อก่อนออโรร่าก็ต่อยไม่เป็นค่ะก็ต้องฝึกเอา
สอนหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยออโรร่าไม่เก่งขนาดที่แบบต้องสอนอะเมลอนเก่งนะคะเมลอนต่อยเก่ง แต่ถ้าจะให้สอนทริคอะไรเงี้ยได้อยู่ค่ะแต่แบบออโรร่าไม่ได้แบบ เซียนขนาดนั้น
นี่ยังเป็นแม่เมลอนอยู่ป่ะฮะ
ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ ทำไมเหรอคะคุณพาบัวจะรับ
พ่อเมลอนเขาคือ
จะรับเมลอนเป็นลูกไหม
พ่อเมลอนพ่อเม พ่อเมลอนเขาชื่ออะไรอะฮะ
ถ้าฝั่งออโรร่าเมลอนไม่มีพ่อค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าฝั่ง Bun Reuang ก็คือ Bun Reuang เป็นพ่อค่ะ เมลอนเป็นลูกบุญธรรมของ Bun Reuang
อืม ผมเคยได้ยินชื่อคุณจระแขดผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรกับกับเมลอนนะครับ เอ๊ะคุณปิรันย่าคุณปิรันย่าใช่ไหม
อัน ออร่าไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เมลอนอาจจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้เล่าให้ฟัง
เมลอนน่าจะมีแฟนแล้วล่ะ
อ่าชื่อชื่ออะไรนะคะปิรันย่าเหรอคะ
ปิรันย่าเขาชื่อปิรันย่าเนี่ย
เขาอยู่ที่นี่เหรอคะไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ได้ยินแว่วๆว่าเขาก็อยู่ที่นี่นะ
อ๋อ แล้วคือ คุณพาโบแบบเสียใจไหมคะ เสียใจไหมน้อยน้อยใจหรือเปล่า
น้อยใจเรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าแบบว่าสมมุติถ้าเมเมลอนมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เนี่ยก็สิทธิ์ของเขา
เพราะว่าแบบเมลอนเป็นคนสนิทไง สนิทของพาโบ
ออโรร่ามีหรือเปล่า
ออโรร่าไม่มีค่ะ
ไอ ซี หรือ โอ ซี
ไอซีค่ะ <laughs> คุณพาโบหัวเราะแบบ <chuckles>
สะใจนะครับ ผมชอบสะใจครับ ตำรวจเมืองนี้น้อยนะฮะ
ใช่ค่ะแบบว่าเขาน่าจะต่อแถวเข้ากันอยู่นะคะ คุณพาโบมีเคอร์ฟิวไหมคะกี่โมงคะ เคอร์ฟิวอะค่ะ
ว่าจะห้าทุ่มครึ่งแบบพรุ่งนี้ตื่นเช้า แต่ก็
อ่า
คือตอนนี้บรรยากาศมันดีก็เลยยังไม่อยากออกอะฮะ
เดี๋ยว
ผมชอบกลิ่นปูนนะฮะ
อ๋อ โอเคครับ
หอมดีฮะ หอมพอๆกับมาดามฟินเลยครับ
ลูกค้าเข้าหรือเปล่าคะ
เข้าพรุ่งนี้ครับ วันนี้ไม่ได้เข้าครับ
อ๋อแต่ฝึกฝึกไปก่อน
พรุ่งนี้ พรุ่ง ใช่ครับ
ต้องแบบว่าลองไหมคะลองกับออโรร่าไหมแบบพูดคุยกันอยู่แบบ
ลองเรื่องอะไรฮะลองเรื่องอะไรฮะ
เฮ้ย ไม่ไม่ลองแบบว่าลองแบบเข้าช็อตที่จะเข้าลูกค้าอะค่ะ คน
อ๋อ
อ่ะค่ะ
พอดีลูกค้าพวกนี้มันไม่ไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรในเกมเลยฮะ แค่อยู่ข้างนอกอย่างเดียว
แล้วคนแล้วคุณพาโบจะตบยังไงคะก่อนจะเข้ามาดามฟิน
จะตบยังไงเหรอ
ต้องบอกว่าอะไรคะแถวนี้หมิ่นจังเลย
แถวนี้หอมจังเลย
อ๋อค่ะพอดีออโรร่าใช้มาดามฟินค่ะ งี้ได้ปะคะ
คือจะแบ่งครึ่งหรือว่าอะไรฮะเนี่ย นี่นี่มาดามฟินได้เต็มๆโดยที่เขาไม่ได้ซื้อเลยนะเนี่ย
<chuckles> โอ้โหไม่ค่ะก็แบบว่า ก็ตบตบให้ไงคะตบตบมุกให้อะไรเงี้ย ขอบคุณหกร้อยเจ็ดสิบเก้าดาวครับ
เฮ้ย
<chuckles>
อืมอืม
<chuckles> เออเออก็คือแบบว่า โอ ซี เป็น Influencer แล้วเราต้องรู้ว่าต้องเข้าลูกค้ายังไงเข้าใจไหมคะ
อ๋อ แล้วทำไม อันนี้อันนี้คุยนอกเรื่องนะทำไม YouTube ถึงไม่ทำอะไรต่อในเมื่อคนก็ตามเยอะแยะเยอะมากเลย
จะพูดว่ายังไงดีคะมันช่วงนึงออร่าแบบปัญหาอะค่ะ ปัญหาข้างนอกเรื่องนู่นนี่นี่นี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนหมดหมด
อ๋อโอเค
passion ไปอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำต่อ
อืม
ทั้งเรื่องมันมันเป็นเรื่องครอบครัวด้วยค่ะ
หมดใช้หมด passion เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะมัน
คำนี้คุ้นๆจังเหมือนเคยได้ยินที่ไหนเลยนะ เอ๊หมด passion เคยได้ยินที่ไหนอะ
ก็
ผมคุ้นๆนะแต่ผมนึกไม่ออกเลยอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าคุณเหรอคะก็คือออร่าว่าน่าจะเป็นช่วงที่มันมีติด Trend ทวิตหนักๆช่วงหนึ่งค่ะออร่าก็เคยตามๆอยู่ค่ะ ออร่าก็เลยเออ
เราเข้าไปด่าเขาด้วยไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่
เราคือหนึ่งในเราคือหนึ่งในด่าไหมอะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ด่าเลยออร่าแค่ยืมคำนั้นมาพูดค่ะยืมคำว่าหมด passion มาพูดเฉยๆ
อืม
แต่เดี๋ยวจะกลับมาทำอยู่ค่ะไม่ไม่ได้ทิ้งช่องหรอกมีคนติดต่อมาซื้อหลายคนมากเลยค่ะช่องยูทูบ
อ๋อมันขายได้เหรอฮะเนี่ย
ค่ะถ้าซับเยอะๆขายได้ค่ะขายได้เป็นแสนเลยนะคะ
อ่างั้นประกาศตรงนี้ว่าผมขายเลยนะฮะ
<chuckles>
ผมขายเลยฮะ พอดีเดือดพอดีเดือดร้อนนะฮะ
ขายไปแล้วแบบ โอ ซี ข้างนอก แบบแฟนๆจะติดตามอะไรกันคะเนี่ย
โอ้ยังไม่ขายหรอกผมพูดเล่นครับ
ก็เอาไปถึงล้านค่ะคุณบาบู
โอ้ยากไม่มีทางหรอกครับ
ไม่ยากหรอกค่ะ คือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราตันจากตรงนี้แล้วมันก็ต้องหา ทำไปเรื่อยๆค่ะจริงๆว่าว่า
จริงๆผมหาไว้แล้วนะฮะ
หาอะไรคะ
เอาไว้พร้อมมันเดี๋ยวจะบอก
ได้ค่ะ จริงคุณพาโบมีแก๊งใช่ไหมคะคุณพาโบก็แบบชวนน้องๆไปเล่นแบบตู้เกมอื่นก็ได้ค่ะแล้วก็ อัดไว้ฮาๆขำๆแล้วก็มาตัดเป็นไฮไลท์ลงก็ได้ครับ
อ๋อ
พวกอะไรนะ Among Us อะค่ะ Among Us มันน่าจะฮาอยู่
Among Us เนี่ยก็คุ้นๆว่าเหมือนมีเทรนด์ทวิตเหมือนกันนะ แต่ก็จำไม่ได้ว่ามัน
ฮะ
เป็นเรื่องอะไรอ่ะ
ไออันนี้ออร่าไม่ได้ตามเลยค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ผมจำได้แต่ แต่มันแค่คลับคล้ายคลับคลาว่าเอ๊ะมัน โดนเรื่องอะไรนะ ช่างมันเถอะฮะ ตำรวจมันจะมาไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิมันต้องมีตำรวจกี่คนสิบสองหรือเปล่าคะถึงจะจกได้
นี่เข้าเวรอีกทีกี่โมงอะครับ
จริงเป็นสภามัน ถ้ามันไม่มีเรื่องอะค่ะไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแก๊งหรือต้องไปแบบจัดการอะไรเงี้ยค่ะมันก็ออกเวรแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย พวกแบบตกปลาล่าสัตว์จกปูนหรือทำอะไรก็ได้ค่ะ
ผมดู ในข่าวเห็นน้องฮาเดสโดนเขาโดนเรื่องอะไรครับ
ที่น้าน้าศิลาเล่าให้ฟังก็ประมาณว่าแบบ ออร่าจำไม่ได้ว่าเหมือนตอนนั้นแก๊งไหนอะค่ะที่มีเรื่องแทงกันหรืออะไรก็สักอย่างอะค่ะ เขาไม่ได้รายงานน้าอะค่ะ เขาเหมือนปกปิดความลับอะค่ะจนน้าไปเจอเองก็เห็นว่าเขาออกวอแล้วก็ยืนอยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่รายงานสภาอะไรเงี้ย
อ๋อคือโดนเรื่องนั้น
ใช่ใช่ น่าจะแบบปกปิดข้อมูลค่ะคือ หน้าที่ของสภาก็คือแบบเวลามันมีปัญหาอะไรระหว่างแก๊งหรืออะไรเงี้ยต้องรายงานสภาทุกอย่างค่ะ แต่รายละเอียดออร่าไม่รู้หรอกค่ะว่ามันมีอะไรบ้างแต่ ที่เท่าที่รู้มาก็ประมาณนี้
Supergirl ใช่ไหมฮะชื่อชื่อช่อง
อ๋อใช่ค่ะ
Facebook SuperGirl Channel
ใช่ค่ะ
ของออร่าครับทุกคน คุณออโรร่าเปิดให้ซับอยู่ไหมฮะให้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 ดาวไหมฮะ
เปิดค่ะ เปิดทั้งซับทั้งดาวค่ะ
ปกติผมเวลาผมแทงใครอะดาวจะเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดผมแทงสภาผมงานผมจะงอกไหมอะ
วันหนึ่งร้อยดาว <chuckles> หมายถึงดาวคุณมาโบเหรอคะ
คือเวลาผมแทงใครก็แล้วแต่เนี่ย ช่องผมก็จะไปให้ดาวกันเยอะมากอะครับเขาจะถาโถมไปเลยแต่เพียงแต่ว่า
แล้วออร่าแทงคุณพาโบแล้วออร่าจะได้ดาวไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ใช่ แต่ถ้าเกิดผมแทงปุ๊บ คุณต้องการกี่ดวงเนี่ย
ขอบคุณหนึ่งร้อยดวงค่ะ
ภายในพริบตาเดียวเขาเสกให้คุณได้เลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ จริงเหรอคะ
ใช่ฮะแต่ผมต้องแทงคุณเท่านั้น
ถ้าว่าผิดไหมมันก็ผิดค่ะแต่ว่าล่าแบบว่าปิดตาให้ก็ได้ค่ะแต่ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ <chuckles> หรือว่าถ้าคุณพาโบอยากแบบ ระบายความในใจหรืออะไรก็เชิญเลยค่ะ
ผมแค่อยากแทงอะครับ
ได้ค่ะแทงเลยค่ะ
<laughs> แต่ผมกลัวผิดกฎนะฮะอย่าเลย
ถ้าเราเราไม่แจ้งมันก็ไม่ผิดค่ะตรงนี้ไม่มีใครเห็น ใช่ค่ะนอนเลยนอนให้แทงเลยค่ะ
นอนให้แทงเลยเหรอครับ
<chuckles>
เดี๋ยวเส้นเรื่องมันจะเปลี่ยนเส้นเรื่องมันจะเปลี่ยนนะครับ
ไม่ใช่ อ๋อโอเคครับ
ยืนไปดีกว่าครับ ปกติชอบนอนอืมไม่เอาเดี๋ยวา
<chuckles>
พร้อมไหมฮะ
ค่ะเอ้ยแป๊บนึงค่ะขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหม
ผมขับ ได้ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
เออจบปูนปะเนี่ย
จกจกแต่มันไม่มีตำรวจนะเมื่อกี้ลองไปแวะแวะแวะโฉบโฉบมาตำรวจยังไม่มีเลยอะ
เคเคเค
โอเคเดี๋ยวไปหาที่เลนเขียว ค่ะ
แล้วผมขับรถสภาเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะมันอยู่ที่ความยินยอมของเจ้าของรถครับ
ผมทำไม่ลงอะฮะ
ต้องกัดลิ้นตายไหมคะออร่าต้องกัดลิ้นตายไหม
คนขึ้นไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
พันห้าค่ะ
รอสองพันก่อน สองพันสิบให้ดังชื่อ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
จูรุต
ขอบคุณทุกคนมากนะคะโถมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดังชวบเลยเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนไป
ถึงสองพันแล้วบอกนะ
ออโรราขออนุญาตพาไปดูพระอาทิตย์ตกได้ไหมคะพอดีออโรราชอบดูพระอาทิตย์ตกค่ะ
แหลมพรหมเทพเหรอฮะ
แหลมลาดกระบังแทนได้ไหมคะ ผมเทพไปไม่ไหว
เล่นอะไรครับเนี่ย เล่นอะไรครับเนี่ยหืมเล่นอะไรครับเนี่ย
<chuckles> รอเลยบริษัทรอเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตอนเนี้ย
ถึงยังสองพัน
ยังค่ะพันแปด ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณนะคะ สองพันละค่ะ คุณโทโบคะสองพันละค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกดาวนะครับเฮ้ย <chuckles>
แลนแดงฮะ
ครับ ขอบคุณค่ะ <chuckles> โอ้ยขอบคุณดาวไม่ไหวแล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้โฮ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากครับ โอ้โฮ ขอบคุณไม่ไหวเลย กอดคืนได้ไหมไม่ได้อีกอะ
ยิงกูเป็นคนเดียวเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เจอกันนะ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ถ้า ถ้าจะไปชนแล้วบอกนะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ได้จัดไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่กะลำ
ครับเดี๋ยวผมไม่ต้องห่วง
ฝากฝากบอก สองพันคนว่า
จะไปเล่น
ไม่ต้องกลับมานะอยู่นั้นเลย
กูอีกแล้ว
ครับ
ยิงคนอื่นไม่เป็นเรื่องไงวะ
เฮียบอกว่าไม่ต้องกลับมานะอยู่นี่แหละทุกคนอยู่นี่แหละ ขอบคุณทุกดาวนะคะโอ๊ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเฮียแกด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกคนมากนะคะ